คนเราค่ะจะรักตัวเองให้เป็นนะคะ ต้องมีจิตใจที่หนักแน่นด้วยนะคะ คือบางคนนะคะ ฟันหลอเวลาพูดแล้วก็คือมันหลอมากจนหน้ามันแบบว่าสั้นลงค่ะ ง้ำเวลาพูดก็เหมือนกับคนแก่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่อยากทำฟันปลอมกลัวเจ็บกลัวอย่างนู้นอย่างนี้ทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน แถมมีบางคนนะคะ ไปฟังเพื่อนที่ไม่เคยทำฟันปลอมอีกเขาว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้สุดท้ายตัวเองก็ไม่กล้าทำไม่กล้าแม้กระทั่งที่จะมาปรึกษา แล้วก็พิมพ์ inbox เข้ามาถามหมอทุกอย่างเลยค่ะ เรื่องเจ็บเรื่องการรักษานี่ไม่เท่าไหร่ค่ะ บางคนก็เน้นเรื่องค่าใช้จ่าย ซึ่งหมอว่า สุขภาพของคนเรานะคะ ถ้าเรามองที่ค่าใช้จ่ายก็ว่ามันจะสูงมันจะต่ำคือแสดงว่าเราไม่ได้ให้ค่าของตัวเองเลย อย่างนั้นก็คือ choice ที่เราจะทำฟันปลอมหรือว่า ไม่ต้องทำเลยดีกว่าค่ะ ถ้าจะไปแคร์คำพูดคนอื่นนะคะ ก็ไม่ต้องมีชีวิตที่ดี แล้วเราจะกินข้าวอร่อยหรือไม่อร่อยปากเราท้องเรามันก็อิงที่ปากคนอื่นได้ไหมคะ ก็ไม่ได้อีก ในเมื่อเราไปฟังคนอื่นเราก็ต้องให้คนอื่นเคี้ยวอาหารให้กินต้มข้าวให้กิน คุณจะเอาอย่างนั้นไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกเอาเองนะคะ ว่าชีวิตของคุณค่ะ คุณรักตัวเองมากแค่ไหน อาหารนี่จำเป็นต่อสุขภาพร่างกายองค์รวมหมดเลยนะคะ กับการ รีไซเคิลของเซลล์เรา การผลัดเซลล์เราในร่างกายนี้ต้องการสารอาหารทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งโรคในช่องปากก็ทำให้เกิดกลิ่นปากความไม่มั่นใจในตัวเอง การใส่ฟันปลอมถอดได้ที่หลวมหลุด แล้วก็เก่าชำรุดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอันตรายอาจจะตกเข้าหลอดลมตอนไหนก็ได้ เมื่อตอนเราหาวเราพูดเร็วๆ หรือร้องเพลงร็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตกเข้าหลอดลมก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของคุณเองนะคะ ซึ่งคนเรานะคะจะฟังคนอื่นได้บางเรื่องเท่านั้นแหละค่ะ แต่เรื่องนี้ค่ะ ต้องฟังหัวใจตัวเองนะคะ ว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะมีฟันปลอม ไม่ว่าจะเป็นติดแน่นหรือถอดได้ ถ้าคุณยังอ่อนไหวอยู่ คุณหมอว่าไม่ต้องทำเลยค่ะ ก็ใช้ชีวิตไปแบบนั้นแหละค่ะเนาะได้กินอาหารอ่อนได้ เข้าสังคมได้ คุยกับเขาได้ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องทำค่ะ ไม่ต้องคิดเลยค่ะ ว่าจะทำก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นไปเลย เงินทองก็บางคนก็อยากจะซื้อที่ดินมาเยอะๆ ซื้อรถเบนซ์ซื้อรถแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ พอเราไม่อยู่ในโลกนี้ก็อาจจะบริจาคให้สาธารณะ หรือว่าให้ลูกหลานก็คือนั่นเป็นสิทธิ์ของเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณหมอก็จะให้แค่แง่คิดว่า เราจะตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำหรือจะยกสมบัติมรดกให้ลูกให้หลานให้ใครก็ตาม ก็ไม่ได้ขึ้นกับความคิดของคนอื่น เราจะกินข้าวอิ่มกินของอร่อยได้ไม่ได้ คนอื่นก็ไม่ได้มาเคี้ยวข้าวให้เรา คนอื่นก็ไม่ได้มาจ่ายตังค์นู่นนี่นั่นให้เรา สุดท้ายเราเองนะคะ ที่จะเป็นคนตัดสินใจและคนเป็นคนเลือกช้อยที่ว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะพอกับสุขภาพฟันของคุณแค่นี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ หมอเชอรี่มีคำตอบมีสร้อยต่อว่าโชคดีที่มีฟันค่ะ คุณอยากเป็นคนโชคดีคนนั้นก็ติดต่อ inbox เข้ามาสอบถามเรื่องสุขภาพฟันของคุณได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook และก็ YouTube Channel ค่ะ หมอเชอรี่มีคำตอบ